สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิบจิบนะคะ วันนี้จิ๊บจะชวนเพื่อนๆทำกระเพราตับไก่ใส่พริกเขียวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หั่นตับไก่ให้เป็นชิ้นค่ะ จิ๊บหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตำพริกกระเทียมค่ะ พริกของจิ๊บเม็ดเล็กนะคะ จิ๊บใส่ 12 เม็ดค่ะ กระเทียม 5 กลีบ ตำหยาบๆค่ะ จิ๊บใส่พริกเขียว 1 ลูก หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ต่อไปเราไปผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำมาไว้ค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ พอหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตับไก่ลงไปค่ะ ผัดตับไก่นะคะ ให้พอเกือบสุกเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วผัดให้ตับไก่สุกเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกเขียวลงไปค่ะ ผัดไปพอพริกเขียวใกล้สุกนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงปรุงรสไก่ ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาว เปลี่ยนเป็นน้ำปลาได้นะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบกระเพราของเราลงไปค่ะ ผัดแค่พอใบกระเพราสลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกระเพราตับไก่ใส่พริกเขียวนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ กะเพรากับพริกเขียว ตักเสิร์ฟร้อนๆค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวย ทำง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จิ๊บขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ